พี่ดาวเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้
พี่ดาวเนี่ยคือว่ารับทำสวนให้กับลุง เพราะว่าลุงเนี่ยคือทำไม่รอดแล้วก็ทำไม่เป็น ง่าย ๆ คือเราทำให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะค่ะ
ครับ
ก็ดูแลให้ครบวงจรไปเลยอะค่ะ
สวนทุเรียนนี้เป็นทุเรียนอะไรพันธุ์อะไรครับ
เป็นพันธุ์หมอนทองค่ะ
พันธุ์หมอนทองตรงนี้เป็นพื้นที่ตำบลอะไรยังไงแบบไหนครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่บ้านอ่าวไซตำบลเขาแก้ว จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ อยู่ในเขตอำเภอลานสกาค่ะ
ลานสกานะครับ ซึ่งตรงนี้ภูเขานะครับ นี่เราตะลุยเขากันตะเกียกตะกายกันขึ้นมาเลย แต่ก็พี่ดาวก็ยังมาทำ ทุเรียนอยู่บนภูเขานี้ได้ อากาศนี่อึมครึมมากเลยนะ
ใช่ ไม่ค่อยจะมีแสงแดด
นะครับ นี่เราได้มีโอกาสมาถึงอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชเลย พี่ดาวครับพี่ดาวรู้จักสามเกลอเวิลด์แพลนท์เมื่อไหร่อย่างไรครับ
รู้จักกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยสักประมาณ 3 ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ทาง Facebook ค่ะ
ทาง Facebook อ๋อ รู้จักทาง Facebook แล้วพอรู้จักแล้วได้ข้อมูลแบบไหนยังไงถึงซื้อถึงใช้อะไรเงี้ยครับ
แล้วพอรู้จักทาง Facebook วันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคนที่สนใจในพวกของอินทรีย์ที่จะทำกับทุเรียนหรือว่าพืชผักอะไรเงี้ยค่ะสามารถที่จะไปฟังแล้วก็ไปรู้แจ้งเห็นจริงได้เพราะว่าบริษัทเขาจะมาบรรยายให้ฟังที่นครพี่ดาวก็เลยไปเลยค่ะ
ครับ ไปฟังเลย
ไปฟังเลย
เพราะอยากรู้นี่ไอ้อินทรีย์มันเป็นยังไงมันยังไงใช่ไหม
อยากรู้ ใช่ใช่
แล้วพอไปรับรู้ข้อมูลมาแล้ว
ค่ะ
ตัดสินใจยังไงแบบไหน
พอรับรู้ข้อมูลเสร็จแล้วพี่ดาวก็ตัดสินใจด้วยการซื้อมาใช้ก่อน2ชุด
อ๋อเขาเรียกว่าทดลองใช้
ทดลองใช้ก่อนค่ะ2ชุด
เป็นไงทดลองใช้สองชุด
ก็ช่วงนั้นก็ทุเรียนกำลังจะออกดอกพอดีเสร็จทีนี้พี่ดาวก็มาฉีดพ่นเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าดอกมันติดเยอะ แล้วทีนี้มันไม่ค่อยจะหลุดร่วง ก็เลยเริ่มจะมั่นใจละ ก็เลยเข้าไปศึกษาใน YouTube ค่ะ
ครับ
ใน YouTube ของบริษัทค่ะ เข้าไปศึกษา แล้วก็ดูว่าช่วงไหนต้องทำแบบไหน แล้วก็ใช้กับสินค้าตัวนี้ค่ะ อย่างไรบ้าง พี่ดาวก็เลยใช้มาตลอดจนเนี่ยผ่านมา 3 ปีกว่าแล้วค่ะ
ก่อนใช้มันเป็นไงทุเรียนของพี่ดาวมันเป็นไง
ก่อนใช้ทุเรียนแปลงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
ใบของมันอ่ะจะบางแล้วก็ร่วงง่าย ทีนี้จะเป็นรากเน่าคอดินนะคะเพราะว่าอากาศมันจะชื้นตลอดเลยมันเป็นภูเขาแล้วมันไม่ค่อยจะมีแสงแดดแสงแดดมันส่องไม่ถึง
ครับ แล้วพี่ดาวใช้ทดลองใช้สองชุดนั้นปุ๊บมันแตกต่างเลยเหรอ
ทดล องใช้2ชุดเนี่ยปรากฏว่ายอดมันมาเร็วนะคะ ยอดมาดีแล้วก็ยอดเนี่ยมันจะเขียวขึ้นแล้วก็หนาขึ้น
ก็เลยเพิ่มเลยซื้อเพิ่มใช้
เพิ่มเลยซื้อใช่ค่ะ ใช้ต่อเนื่อง7วันครั้งไม่เกิน10วันครั้ง
อายุอะคะอายุกี่ปี
ตอนทุเรียนแปลงนี้อายุประมาณ10ปีแล้วค่ะ
แล้วปีแรกที่ได้ทดลองใช้ในส่วนของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ผลผลิตแตกต่างกับที่ไม่เคยใช้ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงแบบไหนมัน
โอ้แตกต่างมากค่ะ
มากเลย
<laughs> มากคือตอนแรกที่พี่ดาวไม่ได้ใช้เนี่ยนะคะพี่ดาวขึ้นมาดูสวนคือมันติดดอกออกมาก็จริงแต่ว่ามันหลุดร่วงมีปีหนึ่งได้2ลูก
ครับ
3ลูกแค่นี้เองแล้วทีนี้ทำให้คุณลุงถอดใจคือไม่อยากทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเห็นพี่ดาวทำสวนนู่นนี่นั่นเขาก็เลยว่ามาทดลองให้ดูหน่อยช่วยทำหน่อยว่ามันจะได้ผลไหมก็เลยทำมาแล้วก็ตั้งใจด้วยตัวนี้เลยค่ะเพราะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงดอกใบสวยใบหนาแล้วยิ่งช่วงที่จะออกดอกมาเนี่ยนะคะดอกเยอะมากแล้วก็ดอกเนี่ยยาวสวยหนาค่ะ
ครับแล้วพอปีแรกที่ได้ผลผลิตเป็นยังไงพี่ดาว
แบบ 2-3 ลูกเนี่ยนะจาก
ค่ะ
จาก 2-3 ลูกเนี่ย
2-3 ลูก
ใช่รอบแรกเนี่ยนะคะพี่ดาวได้ประมาณตันกว่าๆจำนวนต้น25ต้น400ลูก
จากที่ได้แค่ 2-3 ลูก
ใช่ค่ะ
ทั้ง25ต้น
ใช่ค่ะ
นี่มันสุดยอดจริงๆนะสามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่เลยนะที่ช่วยพี่ดาวมาปีแรกแบบนั้นเลย
ใช่แล้วก็หญิงเกษตรด้วยค่ะ
อ๋อพี่ดาวก็ยังใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแล้วปีที่2เป็นไงผลผลิต
หญิงเกษตรทางดิน ใช้ต่อเนื่องมาตลอดเลยค่ะ ปีที่2ต้น ขยายใหญ่ขึ้น
อืม
กิ่งเนี่ยเมื่อก่อนกิ่งมันจะผอมแต่เนี่ยกิ่งมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเสร็จทีนี้ปีที่2เนี่ยพี่ดาวก็ได้มาประมาณ2ตัน2ตันครึ่ง
ครับ จำนวนต้นเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิม
แล้วต้นทุนที่ทำไปต่อปีอ่ะพี่ดาวคิดว่ามันเยอะมันน้อยหรือมันใช้ไปเท่าไหร่หรือยังไงแบบไหน
ค่ะ ค่ะ ต้นทุนเนี่ยนะคะเราใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยปีแรกเนี่ยพี่ดาวใช้ไปแค่ประมาณ 20,000 ได้ที่
ปีแรก ใช้ไป 20,000 ได้ตันกว่า
ค่ะ ที่ได้ตันกว่าค่ะ
อ่า
ทีนี้พอปีที่2พี่ดาวก็ใช้ประมาณ30,000 33,000 ตรงนี้พี่ดาวจดไว้
อ่า
33,000 แล้วก็ปีนี้ค่ะใช้เยอะกว่าเพราะว่าผลผลิตอ่ะคือมันเป็นเยอะกว่าแล้วต้นมันโตกว่าเราต้องใช้เพิ่ม
อ่า
ต้องเพิ่ม
อ่า
ค่ะปีนี้30,000เกือบจะ40,000แล้วค่ะ
คือต้นทุน
ส่วนต้นทุนแต่ยังไม่ได้ตัด
แต่ลูกยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ตัด
ใช่ใช่
ได้ประมาณการได้หรือไปหรือยังไงแบบไหนหรือว่าคาดการไหม
คาดการไว้คือรุ่นแรกเนี่ยค่ะก็ประมาณ1ตันแล้วก็มันมีรุ่น2เนี่ยค่ะก็สักประมาณ2ตันได้ก็จะประมาณมกรา
แต่รุ่นแรกนี่กำลังจะตัดใช่ไหมคะกำลังจะตัดละ
ใช่ค่ะ กำลังจะตัดสิ้นเดือนนี้
คาดว่าน่าจะตันกว่าแล้วก็รุ่นที่2ก็คาดว่าน่าจะ2ตันกว่า
ค่ะ ค่ะ
จากที่ผลผลิต25ต้นทั้งปีได้แค่
ค่ะ
2-3 ลูก
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับพี่ดาวทราบใช่ไหมว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท WCI ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นแนวชีวภาพหรืออินทรีย์นั่นเองแล้วก็ยังกล้าใช้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรจะไม่ค่อยพึ่ง
ใช่จะไม่ค่อยเปิดใจ
กับอินทรีย์ความเป็นอินทรีย์ความเป็นชีวภาพถูกไหมเพราะว่ามันกลัวว่าจะไม่ได้ผลผลิตดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กลัวว่าจะช้า
อื ม
กลัวว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะตอนนี้พออยู่บนเขาแบบเนี้ยเวลาที่เราใช้คู่หูอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ยังไงคะ
บนเขา
ต่อน้ำ
ซองนี้นะคะพี่ดาวจะใช้ถังเขียว2ช้อนต่อน้ำ200 ลิตร
2ช้อนแม่
2 ช้อนใหญ่
2 ช้อน
ของช้อนใหญ่
เพราะว่าซองนี้พี่ดาวตวงแล้วมันได้10ช้อนต่อ1ซอง ค่ะค่ะ
2 ช้อนเนี่ย2 ช้อนที่ท่านเห็นน่ะต่อน้ำ200
สองช้อน
ลิตร
ต่อน้ำ200 ลิตร
แล้วมีหญิงเกษตรด้วยใช้หญิงเกษตรด้วยใช้ยังไงคะ
หญิงเกษตรด้วย หญิงเกษตรเนี่ยทางดินเนี่ยนะคะพี่ดาวใช้ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นลูกเนี่ยเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งแล้วถ้า
ค่ะแต่
อืม
เป็นลูก
ว่าถ้าเกิดออกดอกมาเนี่ย20 วันครั้ง
20 วันครั้ง
ค่ะ
อืม
ไม่มีสูตรหญิงเกษตรไม่มีสูตร
ไม่มีสูตร ค่ะ
แล้วคิดยังไงคะทำไมถึงใช้
ก็เพราะว่าตอนแรกที่ใช้เนี่ยตอนเริ่มใช้เนี่ยดอกมันกำลังมีใช่ไหมคะกำลังเริ่มจะออกดอกเนี้ยพอใช้ไปสักประมาณ10
ครับ อืม
วันอย่างเงี้ยเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าดอกมันขยายใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะคะแล้วก็เกสรข้างในดอกเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นมัน
ครับ อืม
ตัวเมียกับตัวผู้นะตัวผู้เยอะ
จะมีเยอะ ใช่ตัวเมียกับตัวผู้
ตัวผู้เยอะขึ้น
มันจะเยอะมาก่อนเราใช้เคมี
อืม ครับ
เกสรมันน้อย
ตอนนี้พี่อยากอย่างนี้ไม่ได้ใช้แค่สามเกลอนะมี
ครับ อ่า
สารชีวพันธุ์
สารชีวพันธุ์ด้วย
สารชีวพันธุ์
เพราะตอนนี้บริษัท WCI ของเรา
ค่ะ
มีสารชีวพันธุ์ที่ช่วยเรื่องของการปราบโรคปราบแมลงศัตรูพืชแล้วนะครับโดยเป็นชีวภาพเหมือนกันผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท WCI ของเรานะครับเน้นความเป็นชีวภาพแท้ๆนะครับในส่วนของ
เจนเบกพี่ดาวใช้เจนเบกเจนเบกเนี่ยนะคะ1กิโลเนี่ยนะคะครั้งแรกเนี่ยเวลาเราฉีดพ่นเนี่ยนะคะเราฉีดพ่นบริเวณพุ่มใบใส่กับชุดคู่หูชุดนี้ได้แต่ว่าเราใส่ชุดคู่หูก่อนแล้วพี่ดาวก็จะใส่เจนเบกยาฆ่าเชื้อรา
อืม
ฉีดพ่น1กิโลกรัมเนี่ยจะได้ถัง200 ลิตรนะคะแต่ว่าเวลาถ้าเราใช้ไปสักประมาณ3ครั้งแล้วเนี่ยนะคะเราก็เอาเจนเบกเนี่ยมาขยายเชื้อเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วเราจะได้1กิโลต่อน้ำ 1,000 ลิตรมันก็ทำให้ลดต้นทุน
อ่
ค่ะ
ฉีดพ่นยังไงคะ
า
พ่นใบพ่นต้นแล้วก็พ่นบริเวณลงพื้นดินได้
ค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่ามันชื้นมันเป็นโรคเน่าคอดิน
อืม ครับ
รากเน่า
อ่า
ปรากฏว่าใช้ไปกี่ครั้งถึงได้เห็นผลคะ
คอดิน ใช้ไป2ครั้งเป็นตะไคร่น้ำที่มันอยู่ที่ต้นอย่างเงี้ยค่ะมันจะแห้งหมดเลย
อืม
มันจะแห้งลงเลยใช่ค่ะแล้วที่เป็นน้ำเยิ้มอะค่ะมันจะค่อยๆแห้งไปค่ะ
แห้งเลย พี่ดาวต้องไปกรีดก่อนไหมต้องไปลอกก่อนไหมหรือยังไงไหมแต่การที่จะไปฉีดตรงน้ำเยิ้มเนี่ย
ค่ะตอนแรกอะลุงแกขึ้นมาเสร็จทีนี้แกไปลอก ก่อนตอนที่ไม่ได้ใช้ชีวภัณฑ์นะคะมันก็ยังไม่ได้จะสักเท่าไหร่หนึ่งแต่พอหลังจากที่แกลอกออกมานิดหนึ่งแล้วเงี้ยให้เห็นบริเวณรากเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้ชีวภัณฑ์ไปอย่างเงี้ยคือมันเร็วมากมันซึมได้เร็วแล้วก็มันได้ผลดีมากค่ะเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีแสงแดด
ครับ อืม อืม อืม
อืม
แต่ถ้าส่วนไหนที่พี่ดาวไปร่วมใช้ด้วยเนี่ยถ้ามีแสงแดดพี่ดาวก็จะไม่ลอก
แต่ก็ช่วยปราบช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาเน่าคอดินหรือ
ใช
น้ำเยิ้มที่มันออกมา
่ ใช่ไฟท็อปอะไรเงี้ยได้ดีค่ะ
อืม
ปีนี้เห็นโรคหรืออะไรที่เขาเคยมีเคยเป็นบ้างไหมในแปลงนี้พี่
ปีนี้ก็จะมีอยู่นิดหน่อยเองแต่ว่าคือมันแห้งแล้วตอนนี้มันไม่เป็นไรนอกนั้นก็ไม่มีเลยค่ะ
อืม อืม
ไม่มีเลยมีแต่ว่าใบเก่ามันสลัดร่วงอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ต้องไปฉีดพ่นอย่างอื่นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะให้ใบมันสลัดร่วงทิ้งใบเราต้องใช้ตัวเคมีมาฉีดแต่อันนี้ไม่ต้องมันสลัดเองเลยค่ะ
อืม อืม อ่า ที่สำคัญพี่ดาวผมเห็นก็คือไอ้ต้นที่มีลูกอยู่แล้วก็มีรัดใบอ่อนแตกใบอ่อนออกมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
พี่ดาวไม่กลัวลูกมันร่วงหรืออะไรหรอไม่กลัวเหรอเป็น
ไม่กลัวค่ะ
หลายปีที่ผ่านมาใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์แล้วมันร่วงไหม
ไม่มีค่ะตั้งแต่ปีแรกเลยเพราะว่าตอนที่มันรัดใบอ่อนแบบนี้พี่ดาวจะใช้เนี่ยคูณเข้าไป1เท่าตัวสมมุติเราใช้ถัง200ลิตร2ช้อนพี่ดาวก็ใส่4ช้อน
อืม
แล้วก็จากฉีดพ่น7วันเนี่ยกลายมาเป็น5วันครั้งให้ได้2รอบแค่นั้นเองแล้วใบมันจะขยายกลางใหญ่หนาเร็วแล้วมันไม่ทิ้งลูก
อืม อืม นั่นนี่
คือส่งให้ใบมันแก่
ที่เทคนิค
ใช่
เลย
ส่งให้ใบก็เรียกว่าส่งให้ใบมันแก่เลย
ส่งเลย ส่งให้ใบใช่
จะได้ทำอาหารเลี้ยงลูกได้เยอะได้ดี
ใช่ค่ะ แต่
ไม่มีการสลัดลูก
คู่หูนี่ดีมากเลยค่ะเพราะว่าใบเพสลาดอ่ะมันสามารถปรุงอาหารได้เลย
อืม
จริง
เห็นไหมอืม
ใช่ค่ะ ต้องเร่งให้มันรีบให้มันแก่ให้ไวให้
ๆใช่
อืมครับ
มันเป็นใบที่สามารถปรุงอาหารได้เร็วขึ้นไง
อืมค่ะ
อืม
ระยะเวลามันก็เร็วขึ้น
ค่ะ
ครับถ้าลองมีอะไรจะเพิ่มเติมตรงไหนจุดไหนเพิ่มเติมไหมครับ
อย่างเมื่อกี้ที่พี่อาจบอกเนาะว่าของเราวันนี้ในเรื่องของ
ครับ ชีวภาพอินทรีย์
อินทรีย์ใช่ค่ะแล้วเราก็มีโรงงานผลิตของเราเองนะเราเป็นอินทรีย์อันนี้เรารับประกันได้เลยว่าเราเป็นอินทรีย์
อืม
100% เราก็ร่วมมือกับบริษัท TAB Innovation
ครับ
ที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องสารชีวพันธุ์นะคะซึ่งเป็นจุลินทรีย์เนาะสิ่งมีชีวิตเป็นจุลินทรีย์ดีอ่ะเพื่อมาช่วยเกษตรกรในเรื่องของกลุ่มที่ประสงค์ที่อยากเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ
สิ่งมีชีวิต ครับ
จริงๆอย่างที่บอกค่ะบ้านเราทุกวันนี้มันดินมีปัญหาเยอะมากๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ความร้อนอะไรคือฤดูกาลที่เปลี่ยนไปสภาพบรรยากาศที่ทำให้ผลผลิตเรามีปัญหา
ครับ
เกี่ยวมาจากการใช้เคมีทั้งหมด
การใช้เคมีเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็อยากส่งเสริมแล้วก็สนับสนุน
อืม
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่ตอนนี้เป็นฤดูของทุเรียนทวายนะคะ
ถวายนอก
อืม
อันนี้เป็นทุเรียนนอก
ฤดู
นอกฤดูครับใช่
ฤดูนะ ที่สำคัญเราสามารถบริหารจัดการกับคำว่าทุเรียนทวายได้ที่ได้ผล
ใช่ ใช่
100% ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
เราก็คือภาคภูมิใจเนาะว่าวันนี้เราสามารถทำทุเรียน
ครับ
อืม
นอกฤดูเสมือนทุเรียนในฤดู
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะผลผลิตเหมือนกันสีได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แห้งด้วยที่สำคัญอร่อยด้วยเนาะเนี่ยที่สำคัญคือ
ค่ะ อร่อยด้วย
เออ
ดูแลเหมือนกัน
อร่อยมากนะคะ
<laughs>
มาที่นี่ก็คือตัวบวมอ่ะมันไม่ใช่บวมแค่ทุเรียนมันบวม
ไม่ได้บวมอะไร
อร่อยด้วยนะ
บวมของอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ครับสภาพหรือสภาพของลูกหรือผลทุเรียนเป็นยังไงครับ
สภาพลูกทุเรียนเนี่ยนะคะเป็นทุเรียนหนามหยีแล้วก็หนามเขียว
อืม ครับ
แล้วก็ผลเนี่ยโตแล้วก็ภูเนี่ยเต่งค่ะ
อืม
ภูนี่เต่งขนาดว่าลูกไม่สวยตอนแรกเนี่ยนะคะเจอหญิงเกษตรเข้าไปคือภูโตมาก
ครับครับ อืม
ก็พี่ดาวลองไว้ดูอะค่ะลูกไม่สวยเดี๋ยวลองไว้ดูว่าเราใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงปรากฏว่าสวยแ
จะเป็นยังไง
อืม
ล้วก็เนื้อเยอะแล้วก็เนื้อละเอียดค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็รสชาติดีมีกลิ่นหอมมาก
อ่า
ค่ะ
แล้ว
เยอะ
นะคะ
สภาพต้นหลังจากการให้ผลผลิตแล้ว ต้นของพี่โทรมไหมเป็นยังไงไหมจากการใช้สามเกลอ
หลังจากตัดผลผลิตไปแล้วต้นไม่โทรมเลยค่ะ เพราะว่าใบเขียวตลอด แล้วก็พอตัดเสร็จเนี่ยคือไม่ค่อยจะได้ใส่ปุ๋ยก่อน แล้วก็ฉีดพ่นก่อนเพราะว่าเรามีงานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยเหมือนอย่างปีนี้ค่ะ ผ่านไปประมาณ 2 เดือน กลับมาดูต้นยังสวยอยู่เลยค่ะ
หลังจากเก็บผลผลิต
คือใช่หลังจากเก็บผลผลิตแล้วคือตกใจมาก
เออ
จากเมื่อก่อนที่เราทำสวนคนอื่นเนี่ยคือถ้าเราตัดผลผลิตแล้วเนี่ยคือเราต้องบำรุงเลยค่ะ
นี่เราทิ้งเผลอทิ้งไป 2 เดือนหายไป2
ทิ้งเลยใช่ค่ะ
เดือน
จริงๆมันลำบากมากนะกับพื้นที่ที่ไม่ค่อยไม่มีแดด
ใช่ ค่ะ ไม่มีแสงแดด
คือในเรื่องของการสังเคราะห์แสงการที่อาหารของพืชเนาะ
ปรุงอาหาร
ค่ะ
ที่แหล่งกำเนิดอ่ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะยากมากแต่เราสามารถทำได้เนาะสำหรับที่ไม่มีแสงแดดแบบนี้เราก็สามารถทำให้เกิดลูกได้ทำให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีเนื้อได้เม็ดลีบได้เห็นไหม
ท้ายนี้ครับพี่ดาวอยากให้พี่ดาวได้ฝากอะไรกับคนที่จะได้ชมคลิปนี้ หรือว่าเกษตรกรท่านไหนที่ดูแล้วยังลังเลยังกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์อยู่พี่ดาวรบกวนพี่ดาวฝากได้เลยครับ
ค่ะก็วันนี้เนี่ยนะคะพี่ดาวอยากจะฝากเพื่อนเกษตรกรเนี่ยนะคะว่าส่วนไหนที่เกิดปัญหาเหมือนอย่างสวนพี่ดาวไม่ค่อยจะมีแสงแดดไฟทอปธอร่าลงสวนรากเน่าโคนดินเนี่ยนะคะแล้วก็ผลผลิตไม่ค่อยจะติดเนี่ยนะคะพี่ดาวบอกเลยว่าชุดนี้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะคะตอบโจทย์เป็นอย่างมากและสามารถทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีแล้วก็รักษาระบบนิเวศแล้วก็พืชผลของเราให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
นะครับเสียงจากเกษตรกรตัวจริงที่ได้สัมผัสกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์และสารชีวภัณฑ์ของบริษัท WCI ของเรานะครับผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราขึ้นมาถึงครับบนยอดเขาแค่ไหนก็ถึงหมดได้ผลหมดไม่ว่าต้นไม้จะเป็นประเภทไหน เพราะของเราคือกรดอะมิโนที่มันใช้กับพืชเป็นโครงสร้างของพืชอยู่แล้วนะครับและยังมีไคโตซานเวิลด์แพลนท์ด้วย และบวกกับปุ๋ยหญิงเกษตรไปอีกโอ้โหทำให้ดินดีทำให้ดินมีจุลินทรีย์ทำให้โครงสร้างของดินดี ต้นไม้ดูดซึมอาหารได้ดีนี่ครับนี่คือสิ่งที่ยืนยันคำพูดของพวกเรา แล้วก็เป็นไปตามความตั้งใจของท่านรองประธานด้วยก็คือ การที่อยากให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรแน่นอนและเกษตรกรรมไทยก็จะยั่งยืน
ใช่
อันนี้ก็เป็นสโลแกนประจำบริษัทเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ